ผมฐานพันธ์ฐิติวัสส์ วารีนิลครับผม ที่มางานแต่งลูกสาวของ นักรบดำค่ายปักธงชัยครับ ชาวเกิดมงคลครับที่สโมสรทหารบกครับผม วิภาวดีรังสิต ตอนนี้คนก็เริ่มมากันเยอะเลยครับ
ไม่เป็นที่เลยนะแหม
เหล่านักรบดำค่ายปักธงชัยครับผม
ไอ้เป็ดทำไอ้เป็ดที่หลังเราใครแต่ละคนทำที่หลังเราได้เรียนได้ชั้นสามชั้นได้ชั้นสี่
เออ
ก็ใช่ดิถ้าที่หลังเราได้เนี่ยมันทำ เจ้า
งานบวช ไอ้งาน แต่งลูกสาวของ ฐานบานค่ายปักธงชัยครับผม
ไปลื้อมาตั้งสมัยไหนแล้วไปลื้อชื่อเธอไม่มีที่
ครับพี่
อ๋อหวัดดีหวัดดี
สบายดีครับผม
สบายดีครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเสียชายขับรถไปเองปะเนี่ย
ครับครับนี่ก็สถิตครับของร้อยเก้าสองหนึ่งครับผม
สองหนึ่งสอง
ไอ้หนึ่งสองครับผมนี่ครับ นักรบค่ายปักธงชัยครับผม คือ เวลารวมตัวกันก็จะเป็นแบบลักษณะนี้ครับตามในภาพเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ครับ ก็ดูเอาครับค่ายปักธงชัยล้นๆครับเนี่ย นี่นี่เหล้ายังไม่มานะครับเริ่มเมาแล้วครับ ครับนี่เสียเทิดอ่าโน่นเก้าอ่ะ
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่ครับผมนะครับลงเก้าหกหนึ่งครับผมครับ ครับมีอะไรคุยได้เลยครับมันลง YouTube ครับผม YouTube ลงเพจหมดเลยครับ ครับตอนนี้ก็ เจนุชครับก็ของเพจนนนาวินครับผม เจ้าของเพจนนนาวินครับคนนี้ครับตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่ครับผมเนี่ยนนนาวิน
ตัวจริงเสียงจริง
ครับผมนี่แหละครับ เนี่ยที่คนติดตามเป็นแสนครับดังมากครับคนนี้ครับนนนาวินครับอันนี้ไพโรจน์ ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีพี่ใหญ่ โอ้ยคิดถึงคิดถึงเหมือนเดิม
เช่นเดียวกันครับคุณนะครับ
ครับ
ผมยังเปิดบริษัท รักษาความปลอดภัยอยู่ที่
ดีดีพี่ดีดี
ตอนถึงแยกที่สะพานเนี่ย
ดีมากดีมากดีมาก ทำไปเลย
อันนี้เสียเชนอ่านี่ครับกลุ่มเพื่อนๆของ อ่านักรบครับอันนี้เจ้าภาพครับหล่อมากครับตอนนี้
เชนเนี่ย
อ่า ครับครับพี่ครับ
หล่อสักวันเถอะครับหัวหน้า
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้ครับผม
แล้วเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งบอก
เสียเชนยิ้มหน่อยครับเสียเชน
มานานแล้วมานานแล้ว
อ๋อ
แต่เปิดกล้องไม่ได้
โอเคโอเค
มึงคุยกันเป็ดไหม ไหนกูยังไม่เห็นน้องเลยเนี่ย